บ้านเมืองชาวสกอตแลนด์เพียง 45% ก็จริงเถอะ แต่ผลประโยชน์มันเกิดขึ้นทั้งประเทศที่เกิดกับชาวสกอตแลนด์และในสหราชอาณาจักรด้วย เหมือนกับฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้เนี่ยนะครับ เปรียบเทียบกับฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเปลี่ยนระบอบ ที่อาจจะต้องร่วมมือกันโค่นล้ม และคสช.ทำลายโครงสร้างคสช.ออกไปให้ได้ นะ นี่แหละครับ เมื่อโค่นล้มคสช.ออกไปนั้นถามว่านะถ้าโค่นล้มคสช.ออกไปพวกเหลืองที่มาจับมือกับพวกเรา นะโค่นล้มคสช.ออกไปนั้น ถามว่าเขาจะคิดต่างจากอังกฤษไหม เขาอาจจะคิด คล้ายกับอังกฤษไหมครับอังกฤษกับสกอตไหม สถานการณ์คล้ายกันมากเลย ครับเพราะวันนี้ลึกๆแล้วฝ่ายเจ้า เองเนี่ยก็รู้อยู่ว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่คนไทยออกไปตั้งนะออกไปตั้งสถานก็เรียกว่าออกไปตั้ง สถานีต่อสู้กันอยู่ต่างประเทศรอบโลกแล้ววันนี้ นี่คือสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่สถาบันกษัตริย์หรือพวกที่จะปกป้องกษัตริย์นั้นจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เหมือนกับอังกฤษรู้แล้วว่าในสหราชอาณาจักรนั้นถ้ากูไม่ยอมปล่อยอำนาจไม่ยกระดับขึ้นมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็ ต่อไปอังกฤษก็จะไม่มีใครอยู่ด้วย ผมเชื่อว่าวันนี้ในฝ่ายกษัตริย์เองนั้น ถ้าถึงจุดหนึ่งแล้ว และถ้ายังเห็นอยู่ว่าพวกที่ต้องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยพวกนี้มันไม่ใช่พวกที่คิดล้มเจ้านะ แต่พวกนี้มันคิดต้องการประชาธิปไตยจริงๆนี่แหละครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่านะ สิ่งที่เราคิดว่า ถ้าพวกเราต่อสู้โดยจับมือกับอีก ฝ่ายหนึ่งนะแล้วมาโค่นล้มคสช.เสียก่อนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ประโยชน์แล้วผมอยากจะให้นึกถึง 45% นะครับของชาวสกอตแลนด์ ว่ามันมีประโยชน์ไหม ถึงแม้ว่าวันนี้เรายังไปไม่ถึงขั้นที่จะเปลี่ยนระบอบได้ แต่ผมเชื่อว่าฝ่ายที่รักษาระบอบเดิมนั้นจะต้องผ่อนคลายตัวออกมา อย่างน้อยที่สุด นะครับถึงไม่ถึงขั้นเปลี่ยนระบอบก็ตามเถอะ แต่ถ้าได้ร่วมมือกันขจัดนะ ขจัดคสช.เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติทั้งประเทศผมเชื่อว่าฝ่ายเจ้าอาจจะต้องถึงขั้นที่จะยอมแก้ไขเรื่อง112 ผมไม่เชื่อว่าฝ่ายเจ้าวันนี้จริงๆเนี่ยต้องการรักษา112เอาไว้ แต่ผมเชื่อว่าคสช.เนี่ยต้องการเอา112เอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้ทำลายนะครับ พวก ที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและเจ้าเองวันนี้ก็ยังหาทางออกไม่ได้เพราะว่า นะครับจะมาสั่งให้ยกเลิกก็ไม่กล้าสั่ง และคสช.เองวันนี้ก็ยังใช้ตัวนี้เป็นตัวหาแดกหากินเอาไว้ข่มขู่เอาไว้ทำลายคนอื่น นี่นะครับเปรมฟังอยู่สุรยุทธ์จุลานนท์ฟังอยู่ไพบูลย์คุ้มฉายาฟังอยู่เนี่ย จับมือกันคว่ำประยุทธ์กัน นี่ใครจะว่าผมนะ ยังไงว่าไม่ได้นะแต่ผมยังยืนยันว่าผมไปถึงขั้นเปลี่ยนระบอบ แต่ในทางยุทธวิธีวันนี้เนี่ยครับ เราจะต้องคว่ำคสช.ไว้ก่อนเพราะขนาดที่มันไล่ไอ้คนชาวสวน ยางเนี่ยไปขายยางดาวอังคารแล้วจะเอาไว้ทำเตียมึงเหรอไอ้นายกเหี้ยอย่างเงี้ย ขนาดที่ว่าวันนี้เนี่ยนะฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะครับถูกฆ่าตายมันบอกว่ามันโยนความผิดไปเพราะว่าฝรั่งที่นุ่งบิกินี่อย่างเงี้ยและไอ้คนอย่างนี้เนี่ยเอาไว้ทำเตียมันเลย ไอ้คนที่บอกแล้วว่ามันไม่ใช่มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมันแค่หัวหน้าคิวมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะมันยังไม่ได้เลยมันยังสอบไม่ผ่านเลย ดังนั้นวันนี้เราจะต้องจับมือทุกฝ่ายโค่นล้มคสช.ลงมาก่อนอันดับแรก ผมเชื่อว่าถ้าโค่นล้มคสช.ลงมาปั๊บนะอย่างน้อยที่สุดกลุ่มเราก็คือสกอตแลนด์ 45% นั่นแหละ ผลประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติถึงแม้ว่าฝ่ายเรายังไม่ชนะเต็มร้อยถึงแม้ว่าเราจะแยกตัวออกจากอังกฤษยังไม่ได้ แต่ฝ่ายเจ้าก็คงที่จะกุมทั้งหมดไว้ไม่ได้เหมือนกันเหมือนกับอังกฤษในที่สุดก็ต้องคลายตัว ผม เห็นผมและดูเหตุการณ์ในสกอตแลนด์กับอังกฤษแล้วมองถึงประเทศไทยแล้วมันคล้ายกันครับท่านผู้ฟัง ดังนั้นไม่ว่าเสรีไทยก็ดีแดงทุกกลุ่มก็ดีวันนี้ปรับยุทธวิธีครับรักษายุทธศาสตร์เอาไว้และก็ปรับยุทธวิธี การต่อสู้ในทางการเมืองเพื่อให้ถึงเป้าหมายของการเปลี่ยนระบบนั้นไม่ใช่ไปใช้ทฤษฎีเหมา ดีมากหรอกครับในประเทศไทยเลิกคิดเถอะ อย่าบ้ากันได้มากนักเลยนะ มันท่องทฤษฎีเหมาทฤษฎีมากให้ตายหาไปไม่รู้กี่จบแล้ว ก็ไม่มีทางที่แก้ได้ครับเพราะว่ามันคนละยุคคนละสมัยคนละพื้นฐานนะ วันนี้อย่าลืมนะครับ ว่าแม้กระทั่ง นะกรรมกรไทยวันนี้ ยังเป็นกรรมกรไทยที่คลั่งเจ้า เราอย่าไปคิดนะครับ ไอ้เรื่องชนชั้นนะอย่าไปคิดอะไรมันมากวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มผลประโยชน์พวกเราก็คือกลุ่มผลประโยชน์กันทุกกลุ่ม นะเราจะจับมือกับกลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยนะครับเพื่อให้ประโยชน์นั้นมันเกิดกับประเทศชาติและประชาชนและเพื่อให้ เดินเข้าไปใกล้ประชาธิปไตยให้มากที่สุดเท่านั้นเอง ไอ้ประเภทคิดก้าวกระโดดหรือคิดนะแบบสูตรสำเร็จ อยู่ๆจะไปเปลี่ยนระบอบเลยโดยที่ไม่ได้นะสัมพันธ์ต่อสู้กันไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีทางครับมันต้องใช้วิธีสัมพันธ์และก็ต้องต่อสู้กันไปด้วย นะครับ ในกระบวนการประชาธิปไตยนะครับ เราจะแยกเป็นนะส่วนตัวนะแล้วก็ทำส่วนตัวโดยไม่ประสานกับกลุ่มอื่นนั้นไม่ได้ แต่การประสานกับกลุ่มอื่นนั้นอย่าไปเอากลุ่มที่เขาไม่ คิดไม่ถึงหรือว่าไปไม่ถึงประชาธิปไตยมาบอกว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มสร้างประชาธิปไตย อย่าไปคิดครับ ที่ผมพูดถึงคุณปูยิ่งลักษณ์ผมพูดถึงนปช. ก็พูดอย่างนะอย่างสะอาดนะครับอย่างตรงไปตรงมา ถึงแม้เขาจะนะ สร้างนะมวลชนมาได้ขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามทั้งคุณปูยิ่งลักษณ์และนปช.นะ ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ไปถึงขั้นเปลี่ยนระบอบครับเอาแค่เลือกตั้งเอาแค่เป็นรัฐมนตรีหรือสูงสุด ขอได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้ไปทับถมไม่ได้ไปต่อว่าไม่ได้อะไรครับ เพียงแต่ต้องการให้พวกเราได้เข้าใจว่าเราอย่าไปเอากลุ่มที่เขาไปไม่ถึง เปลี่ยนระบอบมาบอกว่ากลุ่มพวกนี้คือผู้นำในการเปลี่ยนระบอบเหมือนกับที่ผ่านมานะไปบอกว่าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่เสร็จแล้วออกมาประกาศตัวกันนะไม่ยอมแก้ นะไม่ยอมแก้112ออกมาประกาศตัวกันไอ้ตะเหวงเนี่ยตัวดีแหละสองคนผัวเมียนี่แหละออกมาประกาศกันเลยว่าแก้รัฐธรรมนูญจะไม่แตะหมวดพระมหากษัตริย์ท่านเห็นไหมครับ และพวกเรายังไปบอกว่าไอ้นี่คือผู้นำการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอีก ซึ่งในโลกนี้เนี่ยประเทศอื่นเขาเข้าใจง่ายเขาเข้าใจง่ายครับว่าไอ้คนที่พูดที่ทำอย่างนี้เนี่ยไอ้นี่แหละครับคือมันไม่เอาประชาธิปไตยแต่พวกเรายังไปบอกว่ามันคือผู้นำในการสร้างประชาธิปไตย นี่คือความยากของคนไทยเพราะคนไทยถูกสอนให้เดินตามถูกสอนให้คิดตามไม่ได้ถูกสอนให้คิดเป็น คนไทยเราเนี่ยนะครับถูกสอนถูกปลูกฝัง ให้คิดตาม ให้ทำตาม ให้เชื่อตาม ไม่ได้คิดด้วยตัวเองไม่ได้คิดแบบแยกแยะไม่ได้คิดแบบวิเคราะห์ นี่นะครับ ถึงทำให้นะประเทศไทยเราถึงปกครองด้วยระบอบเผด็จการนะมาได้ยาวนานจนถึงทุกวันนี้และเป็นเผด็จการที่เป็นเผด็จการมากที่สุดนะในโลกนี้วันนี้ก็ว่าได้ ถามว่าทำไมผมเรียกว่าเป็นเผด็จการมากที่สุดเพราะวันนี้มันสามารถมาใช้ระบบรัฐสภาเนี่ยมาสร้างสภานิติบัญญัติขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องมีการเลือกตั้งมันทำได้ไหม ทำได้ มันสามารถทำและสร้างรัฐบาลขึ้นมาโดยไม่ให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมเลือกเลยแม้แต่คนเดียวทำได้ วันนี้ประชาชนเนี่ยนะครับจะนะ จัดนะห้องเรียนเรียนเรื่องประชาธิปไตยมันสั่งตำรวจจับมันทำได้ ท่านเห็นไหมครับมันอยู่ๆมันเอาคนไปสอบและเอาไปกักไปขังเอาไว้ไม่ให้ใครรับรู้มันทำได้ อยู่ๆมันเอาไปเก็บสูญหายไปวันนี้มันทำได้ อยู่ๆมันนึกจะไปยึดทรัพย์ใครมันนึกจะไปอายัดทรัพย์สินใครมันทำได้ ท่านเห็นไหมว่า มันเผด็จการมากที่สุดในโลกจริงไหม ดังนั้นวันนี้ก็ฝากพี่น้องเอาไว้ครับนะ ว่าวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องจับมือกับทุกกลุ่ม ไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดงไม่ว่าเขียวไม่ว่าขาว ร่วมกันคว่ำคสช.ซึ่งมันเป็นไม้ค้ำระบอบเผด็จการนะที่แข็งแกร่งที่สุดลงไปก่อน และเสร็จแล้วเราก็ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยกันต่อไปอย่างที่ผมได้เปรียบเทียบกับท่านนะครับว่าฝ่ายเจ้าเองวันนี้ฝ่ายเผด็จการเอง มันก็ไม่ใช่ว่านะถ้าเราคว่ำคสช.แล้วไม่ใช่ว่ามันจะแข็งแกร่งแล้ว หนึ่งเขาต้องยอมแล้ว ถ้าไม่ยอมเขาก็พัง ผมเชื่อว่าเขาเองวันนี้เขาคิดหนัก นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ฝากความหวังไว้ว่าเขาจะต้องยอมนะครับ แต่ที่เขาจะยอมได้นั้นเมื่อเราคว่ำคสช.กันได้เขาก็รู้ว่านะครับ เขาอ่อนแอเต็มทีแล้ว โอกาส นะที่จะแก้ไขปัญหาให้เดินไปสู่ประชาธิปไตยนั้น มันยังง่ายนะครับ วันนี้เนี่ยนะที่ พี่ลาวาบอกว่านะไอ้เหลรู้ทันเจ้าดีไหมครับวันนี้เนี่ยนะครับทั้งไอ้เหลมันก็รู้ทันเจ้าเจ้าก็รู้ทันไอ้เหล ไอ้บังเอิญว่าไอ้หมอดูคนหนึ่งนะเคยดูไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วมาบอกผมว่า ในที่สุดไอ้ยุทธเลเนี่ยแหละครับมันจะเป็นคนเนรคุณคนนะ คอยดูนะยุทธเลเนี่ยมันจะเนรคุณเจ้า แต่ถามว่ามันเอาประชาธิปไตยไหมมันไม่เอาประชาธิปไตยนะ บางคนบอกว่าถ้ายุทธเลมันเนรคุณเจ้าแล้วเนี่ยนะ มันก็ดีที่ แต่คนเกลียดเจ้าอย่างเดียว จะคิดในแง่มุมอย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆไอ้ยุทธเลเนี่ยนะ มันไม่เอากับเจ้าเนี่ยนะ หรือว่ามันหักหลังเจ้าเนี่ย ไม่ได้มันหักหลังเจ้าเพื่อมันทำเพื่อเจ้านะ มันหักหลังเจ้ามันก็เอาเจ้าไว้นะเอาเจ้าไว้เป็นเครื่องมือมันนะ นี่ครับ แต่ว่ามันจะมาจับมือกลุ่มทุนผูกขาดทุกกลุ่ม แล้วก็อย่างนี้แหละที่มันทำอยู่เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะที่มันทำอยู่เนี่ยมันทำเพื่อตัวเองมันไม่ต้องประกาศว่ามันเป็นประธานาธิบดีนะ บางคนบอกว่าประยุทธ์จะเป็นประธานาธิบดีได้เอง เข้าใจผิดครับ วันนี้ประยุทธ์เนี่ยนะ ถ้าดูโครงสร้างอำนาจแล้วใหญ่กว่าประธานาธิบดีทุกประเทศด้วยซ้ำไป ไปดูโครงสร้างอำนาจของประยุทธ์ที่รองรับด้วยกฎอัยการศึกและที่รองรับด้วยรัฐธรรมนูญชั่วคราวและก็กำลังเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อรองรับอำนาจทั้งกฎอัยการศึกและรัฐธรรมนูญชั่วคราวเอาไปไว้ในรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยประยุทธ์วันนี้มีอำนาจเหนือกว่าประธานาธิบดีทั้งปวง ประยุทธ์วันนี้ตัวประยุทธ์เองสามารถทำให้กษัตริย์และ องคมนตรีและทุกๆกลุ่ม ทุกๆกลุ่มผลประโยชน์ในประเทศ จะต้องอยู่ภายใต้อำนาจประยุทธ์ทั้งหมด นะไม่อยู่ในทางนิตินัยก็อยู่ในทางพฤตินัย ยกตัวอย่างเช่นกษัตริย์จะไม่อยู่ในทางนิตินัยครับแต่ในทางพฤตินัยจะต้องยอมให้ประยุทธ์ครับ เหมือนทุกวันนี้ ถามว่ากษัตริย์มีอำนาจเหนือประยุทธ์ไหมในทางนิตินัยเหนือกว่าครับ แต่ ประยุทธ์มีอำนาจเหนือกว่ากษัตริย์และเหนือกว่าเปรมในวันนี้ในทางพฤตินัย แต่ประยุทธ์ จะพังพินาศไม่เป็นท่า นะครับ ในตอนที่ประชาชนนะจับมือกันกับฝ่ายที่จะโค่นล้มประยุทธ์ วันไหนฝ่ายที่คิดโค่นล้มประยุทธ์จับมือกับฝ่ายประชาชน และเอาประชาชนนะ เอาประชาชนนะครับ ขึ้นมาต่อสู้กับประยุทธ์ บางคนบอกว่าเนี่ยนะเหมือนที่อาจารย์ได้พูดมันไม่เหมือนไงครับ โครงสร้างอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่งเกิดขึ้นในตอนที่ยึดอำนาจครั้งนี้นะครับ และก็กษัตริย์ก็ยังมีอำนาจอยู่ แต่วันนี้